สวัสดีครับอยู่กับผมจ่องเออาทีนเขยวใหญ่ครับวันนี้จะมาเอานกใหม่อีกตัวครับของลุงครับนกต่อตัวนี้วันนั้นผมเอาไปลองต่อคลรุมดีมากครับวันนี้มาขอลุงครับมาซื้อครับตัวนี้คารุงดีมากแล้วเลงดีมากครับนกต่อตัวนี้จะมาขอลุงซื้อครับ เดี๋ยวพาไปชมนกของลุงกันนะครับว่ามีตัวไหนเด่นบ้างไปเลยครับ เป็นลูกผสมครับลูกเพาครับตัวนี้ คูก,ก้อมด้วยมีเลียสองพยังด้วยครับตัวนี้ลุงไม่ยองขายครับลุงว่าอนาคตาจะาเป็นนกต่อเก่งครับตัวนี้ลุงไม่ยองขายครับเป็นนกป่าอายุกรงแค่ปีเดียวครับเชื่องมาก นกป่าร้อยครับเหู่วตันคูก,กล้องเลียดสองพยังด้วยตัวนี้ดุมาก đuối xíu luôn ủi luôn vào luôn ủi luôn bao, luôn ủi đang bao, luôn ủi

Say hết sây hết đi cô Trúc ơi con trật tờ luôn lại tới xê đi cô gì hết cô tao muốn có chỉ do là chắc khoảng tên nữ chớ quần bảo nó nhớ đời chắc khoảng hả? mà Tớ phần นี่ตัวนี้นะครับวันนั้นเอาไปต่อกันลุงวันหนึ่งขารมดีมากแต่นกตัวเล็กคอเล็กตัวเล็กมืมสมลุสมลูส <c oughs> เยอะแฮนกปวดต็ก,ก่งเด็กกอาที่เหรอ

Thì chỉ số hả? ấy yêu ờ, piplo là. Honor, la cố ô Một biểu lộn, nằm mùi niềm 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 mùi

ตัวนี้นะครับจับใจสวยก็สื้ครับนกตัวเล็กมากครับเหมือนตัวเมีย จากก็แต่อ่าลู่เอ๊ะตกตู้เอาโซนเตียงรอหนึ่งตั้งเตียงหนึ่งเลยฮะโชว์พูดไม่เอะตัวนี้วันนั้นเอาไปต่อเนี่ยโอ้โหขันลมดีมากครับเรียกคำคูคำ ก็เลยมาขอซื้อลุงครับตัวนี้ลุงยังไม่อยอมแบงครับ <c oughs> แต่ลุงมีหลายตัวครับขอตัวดีๆไม่ยอมแบงก็ขอตัวนี้เลยเพย่ออาก้านหนาว

của năm mươi tới tuổi thơ kỳ nó tới cổ tích tiền Đủ hát gió, mặt cỡ nằm gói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  nằm nó nằm gói nằm gói nằm gói nằm Nó nằm gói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  剩我、老母、我、剩我，就等佢争一齐个嗯，嗯。 chào chào nó chào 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 nó chào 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 giống chào cả. Có chào chào trọng tàn là chào chào lòng chào

แต่หนูพ่อพ่อเขานี่ยเขาในเรื่อมันชิบบัวเขาก็ไปอ่ะหันหน้าหลออไอ้สุเอ๋อพ่อตัวนึ่ชิวเลยตัวหนึตัวชิวเนี่ยจะนายอ่ะหนึ่งตัวชิวเลยสองตัวเนี่ตัวชิวสองตเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮยก็จ๊อจ๊อเจ็บไปตตัวเด็กกชุดตัวเลยว่าก่อนจะเขาเชี่ยเด็ก

nông gạo cái cái tụi mình mua cho bọn đại cơ cái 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 ปจซื้ออิหรือใเปล่ไปปลูกเลยอจสนใจก็สินจูเราที่สฮ่าฮ่าฮ่าฮ่ฮ่าฮ่าฮ่เต่ก็่า่าจ่าฮ่าเ่าห่าาฮ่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 ่าฮ่งป่าก็าฮะาฮ่าฮ่าฮ่าฮจาฮ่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 าฮอาฮ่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 ่าฮ่่า่

Hãy subscribe cho kênh Ghiền cái Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn จะมองสูงอันเดียับเนี้ยลูกต่อสิบ้าแบแดงครับลูกต่อดุงดุงแบ่งสิบห้าแบนแดงอ้า พวกับเป้าตาตัวอยู่ก่อนนองเส้นย่อครับเปลน่งขึ้นร้าจะขมุกต่อสิ อกข้อข้สิไหนนกกไก็ตัวตรวนั่นก็จะใส่น่ะเอเลย้อศสกก็ย่ม่สาอาดนะเขาบาจะเามาุกตะลาลู้สกต้อจะู้ตอยรอตารอไปที่บ้านดูเสียจะปล่อยขันลมให้ฟันหรือเปล่าตัวนี้ขันลมดีมาก รอดูซิว่าจะปล่อยขันลงให้ฟันหรือเปล่าถามหลายคนแล้วเขาบอกว่านกตัวนี้เก่งมาก ก็เอาเลยครับปล่อยกระลมโชว์เลยครับตัวนี้รอติดตามในป่ากันครับตัวนี้นี่วันนั้นไปต่อกันลุงนี่โอ้โหคลน่มนี่สุดยอดมากครับเล่นดีครับไม่ทิ้งนกป่าด้วยครับตัวนี้นกอายุ หกเจ็ดปีครับอายุกำลังดีแล้วครับตัวนี้จะเอาไหมรอติดตามตองเอาไปต่อกันเลยครับตัวนี้ว่าจะมีผลงานหรือเปล่าจะเล่นดีหรือเปล่าแต่วันนั้นเอาไปต่อครั้งแรกมันยังไม่คุ้นเจ้าของครับ ผมเอาไปต่อครับยังไม่คุ้งผมครับก็เลยยังไม่กล้าเล่นเท่าไหร่ครับแต่พอเล่นมาปุ๊บนี่โอ้โหเล่นดีมากครับตัวนี้เล่นดีเลยครับโอเคครับรอติดตามชมครับว่าจะมีผลงานดีแค่ไหนครับขอบคุณมากครับขอจบลิปเพียงเท่านี้ครับ